แนวทางในการประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับเสือตกถังพลังเงินดีงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับคอหวยทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้เรามีเลขเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากท่านอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เป็นของเลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่กำลังมองหาเลขเด็ดเพื่อไปประกอบการตัดสินใจลุ้นโชคบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดครับสำหรับงวดนี้เรามีเลขมาให้ท่านได้ลุ้นกันอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรอง บอกเลยว่าครบเครื่องเรื่องเลขเด็ด เลขตัวไหนเด่น เลขตัวไหนน่าสนใจที่สุดในงวดนี้ อย่ารอช้าครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเลขเด็ดๆในงวดต่อไป เลขที่น่าสนใจของเสือตกถังพลังเงินดีมีโชครับทรัพย์มีตัวเลขอะไรบ้างตามมาดูกันเลยครับเลขเด่นสี่ เลขรองเจ็ด เลขชุดสามตัวได้แก่ เก้า สี่ หนึ่ง แปด สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า เลขชุดสองตัวทั้งบนและล่างนะครับได้แก่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และ เจ็ด เก้า ระวังเบิ้ล สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งในแนวทางการประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางทีมงานก็หวังว่านะครับแนวทางที่เรานำเสนออาจมีเลขที่โดนตาต้องใจท่านบ้างนะครับสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นหาซื้อได้ตามแผงลอตเตอรี่ทั่วไป หรือบางท่านนะครับอาจซื้อออนไลน์กับแอปเป๋าตัง สำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านซื้อน้อยซื้อมากก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ในกระเป๋าของท่านอย่างไรก็ตามนะครับหากท่านผู้ชมชอบการเสี่ยงโชคด้วยใจรักและพอได้ลุ้นในแต่ละงวดทางทีมงานก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีโชคได้รับลาภในวันหวยออกกันทั่วหน้าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จะซื้อเลขตัวไหนนะครับในแผงลอตเตอรี่ลองใช้เวลาพิจารณาแนวทางของเราดูนะครับหรือจะรอแนวทางเจ้าอื่นๆก็ได้เพราะยังมีอีกหลายเจ้านะครับที่ยังไม่เปิดตัวให้ได้ลุ้นได้ตาม ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าทีมงานเรานำเสนอนั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นอยากรู้ว่าเลขชุดนี้จะพาคุณไปถึงฝันหรือไม่เลขเด็ดชุดนี้จะพลิกชีวิตคุณหรือเปล่าเรารีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเลยครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดเลขเด็ดๆจากเสือตกถังพลังเงินดีในทุกๆงวดแล้วมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขที่เป็นแนวทางเข้ากันหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ